วันนี้เป็นวันแรกนะฮะเป็นครั้งแรกเลยของการให้บริการวัคซีนโควิดสำหรับที่สถาบันบำราศนราดูร เพื่อเป็นต้นแบบให้กับสถานพยาบาลทั่วประเทศ นะเรากำหนดขั้นตอนทั้งหมดตั้งแต่ขั้นตอนการรอให้ความรู้ มาตรวจเช็คเรื่องของความดันเรื่องของอุณหภูมิ ไปจนถึงเรื่องของการลงทะเบียน การฉีดวัคซีน ที่สำคัญคือต้องนั่งรอ รอสังเกตอาการนะครับสามสิบนาที แล้วก็มีการรับใบนัดกลับ หลังจากฉีดไปเนี่ยต้องติดตามผล นะครับในหนึ่งวันในเจ็ดวันในสามสิบวันว่าเป็นอย่างไรบ้างเราใช้ระบบ ไลน์ โอ เอ นะครับก็คือใช้ระบบหมอพร้อมซึ่งจะมีการตอบกลับมาให้สถานพยาบาลนะครับแล้วก็มีใบนัดในครั้งที่สองได้
เพื่อให้มั่นใจว่าในทุกแห่งจะได้ทำให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน ในแต่ละโรงพยาบาลก็สามารถที่จะเอาไปออกแบบนะครับ แล้วแต่ความพร้อมของสถานที่ของแต่ละแห่งนะครับ
กระบวนการฉีดวัคซีนขอให้ท่านมั่นใจนะครับว่ามีความปลอดภัยแน่นอนนะครับ ฉีดโดยพยาบาลที่เป็นมืออาชีพ กระบวนการหลังจากฉีดก็มีกระบวนการที่มีการสังเกตการณ์โดยมีพยาบาลอยู่ประจำมีคุณหมออยู่ที่ห้องพยาบาลที่อยู่ตรงจุดสังเกตการณ์เลยนะครับ เราเตรียมไว้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ขอให้พี่น้องประชาชนได้ มั่นใจและไว้วางใจกระบวนการฉีดวัคซีนของภาคสาธารณสุขของประเทศไทยครับ
หมอพร้อม ไลน์ Official Account หมอพร้อม คนอาจจะรู้จักหรือคุ้นหูกับชื่อนี้ แต่ถ้ายังไม่รู้จักไม่ต้องแปลกใจ เราจะพาไปรู้จักกันเลยค่ะ หมอพร้อมคือ ไลน์ Official Account ไม่ใช่แอปพลิเคชัน อย่าเข้าใจสับสนนะคะ หมอพร้อมจะอยู่ในแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เพียงแค่จะต้องกดค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าหมอพร้อม หรือสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ หมอพร้อมไม่ใช่ระบบการจองวัคซีน แต่เป็นระบบการรองรับการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของแต่ละกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่างออกไป ใช้เป็นช่องทางการสื่อสาร เป็นระบบรายงานการติดตามอาการที่ไม่พึงประสงค์ และระบบนัดในการรับวัคซีนเข็มที่สอง เมื่อเรารู้จักหมอพร้อมกันแล้ว เราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ Official Account หมอพร้อม ลงทะเบียนผู้ใช้งาน ตรวจสอบข้อมูลของคุณ เมื่อถูกต้องแล้วให้กดยืนยัน กรณีลงทะเบียนแทนคนในครัวเรือนเดียวกัน ให้กลับไปที่หน้าต่างยืนยันข้อมูลอีกครั้ง ให้กดที่ปุ่มเพิ่มบุคคลอื่น ระบุความสัมพันธ์ ลงทะเบียนผู้ใช้งานที่ท่านประสงค์ลงทะเบียนแทน ตรวจสอบข้อมูลของคุณ เมื่อถูกต้องแล้วให้กดยืนยัน ระบบจะแจ้งว่าคุณลงทะเบียนสำเร็จ ขั้นตอนที่สอง ตรวจสอบและยืนยันรับสิทธิ์การรับวัคซีนโควิด สิบเก้า กดที่แถบเมนูด้านล่าง แล้วกดที่ปุ่มคำว่าวัคซีน ตรวจสอบข้อมูลของคุณ และกดที่ปุ่มรับสิทธิ์ คุณสามารถค้นหาหน่วยงานของรัฐที่ให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ ขั้นตอนที่สาม ประเมินอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง ข้อความยืนยันหลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่ง ทำแบบประเมินหลังจากได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า วันที่หนึ่ง ดังนี้ คุณจะต้องทำแบบประเมินอีกสองครั้ง เมื่อครบกำหนดวันที่เจ็ดและวันที่สามสิบ หลังจากนั้นคุณจะได้รับการแจ้งเตือน เมื่อครบกำหนดการรับวัคซีนเข็มที่สอง ขั้นตอนที่ สี่ ประเมินอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนเข็มที่สอง ข้อความยืนยันหลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง ทำแบบประเมินหลังจากได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า วันที่หนึ่ง ดังนี้ คุณจะต้องทำแบบประเมินอีก สาม ครั้ง เมื่อครบกำหนดวันที่ เจ็ด วันที่ สามสิบ และวันที่ หกสิบ หลังจากนั้นคุณจะได้รับใบยืนยันการรับวัคซีน หลังได้รับวัคซีนครบทั้งสองเข็ม หมอพร้อมแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เพียงเท่านี้คุณก็จะปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลราชวิถี
ไม่มีวิกฤตครั้งไหนที่ส่งผลกระทบต่อคนไทยเหมือนวิกฤตโควิด สิบเก้า และถึงแม้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แต่วิกฤตครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทยที่ร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย มาร่วมกันเอาชนะโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการปฏิบัติตามชีวิตวิถีใหม่ไปด้วยกัน เริ่มที่การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน พกแอลกอฮอล์เจลไว้ล้างมือระหว่างวัน ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล โดยเฉพาะเมื่อออกจากห้องน้ำหรือสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น แยกภาชนะและของใช้ส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและแยกสำรับอาหารไม่ทานร่วมกัน หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า เวลาไอหรือจามควรใช้ข้อพับแขนปิดบริเวณปากและจมูก รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเดินทางไปยังสถานที่หรือร้านค้าต่างๆ ให้ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนในสมุดลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนข้อมูล ให้ความร่วมมือในการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย วางแผนทำกิจกรรมล่วงหน้า เพื่อใช้เวลาอยู่นอกบ้านให้น้อยที่สุด เว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างน้อย หนึ่ง เมตร และหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด เมื่อกลับถึงบ้านให้รีบอาบน้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย หากรู้สึกว่ามีอาการไอ เจ็บคอ หรือมีไข้สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ให้หยุดเรียนหรือหยุดงาน หากมีอาการไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์ ทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วให้ถูกต้อง ด้วยการถอด พับ มัด ทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค มันทำความสะอาดบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ ด้วยน้ำละลายผงซักฟอก หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ ทั้งหมดนี้คือชีวิตวิถีใหม่ New Normal ที่พวกเราทุกคนทำได้ และเราจะทำต่อไป เพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง